ส่วนใหญ่คนคุยกับ Jomquan นะ
ครับ
ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องไปการเมืองแน่ๆเลยเฮ้ยมันจะต้องมีภาพการเมืองแน่เลยต้องถามคำถามหนักแน่ๆเลยตอนที่เราติดต่อมากลัวมีภาพนี้ไหมคะ
ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่กลัวเพราะว่าภาพมันออกไปอย่างนั้นอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้ว ใช่ครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่น่าจะกระทบอะไร เราได้อีก
กลัวจะไปกันใหญ่ไหมคะ
ผมคิดว่าไม่นะผมคิดว่าถ้าถ้ามันจะเกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นไปนานแล้วนะครับ
ตอนที่คุณบ๊อบตัดสินใจทำเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วมันเอามาผูกกับแบรนด์แล้วก็แน่นอนมันคือแบรนด์คุณบ๊อบก็จะเหมือนบางแบรนด์ที่แบบมันโชว์หน้าเจ้าของด้วยถูกไหมคะแล้วก็แบรนด์
ครับใช่ครับ
VAC ก็ชัดน่ะเพราะฉะนั้นคือพอมันทำกะลาแลหรือนารูตูก็แล้วแต่พอมันมีชื่อแบบนี้เข้ามา แล้วของมันออกมามันจะมีทั้งหน้าของแบรนด์แล้วก็หน้าของเจ้าของ ตอนนั้นชั่งน้ำหนักกันยังไงทำไมถึงตัดสินใจที่จะแบบเล่าเรื่องราวผ่านสินค้าตัวเองอย่างนี้คะ
คือถ้าให้พูดแบบตรงๆตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้คิดถึง ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม อืม
ทั้งในแง่ดีและในแง่ร้ายเราแค่รู้สึกว่าในฐานะคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์
อืม
คนที่เป็นประชาชนของประเทศนี้ คนที่ เชื่อว่า ชีวิตของแบบ คนเราอ่ะมันก็มันก็ควรจะทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำ
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะทำ แล้วค่อยมา รับผลทีหลัง อ่าอะไรประมาณนั้นครับคือเหมือนเรารู้สึกว่ามัน คือการทำเสื้อยืดเนี่ยคือตั้งแต่สมัยก่อนที่มันเริ่มต้นมีเสื้อยืดครั้งแรกของโลกมัน
อืม
เรื่องการสกรีนเรื่องอะไรมันคือเหมือนการแสดงตัวตน หรือการส่งข้อความ
อืม
ผ่านเสื้อยืดแล้วเรารู้สึกว่าในฐานะแบรนด์ที่ ถือเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของประเทศที่คนรู้จัก เรา ก็คงเหมือนมีความส่วนหนึ่งมันมันเหมือนมีความรับผิดชอบตรงนั้นนะว่าเราควรจะจะทำอะไรหน่อยไหม มากกว่า
ไม่นะ จริงเหรอ
สำหรับผมอย่างน้อยสำหรับผมนะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะคือพี่อยู่คนละเราอยู่คนละธุรกิจกันเนาะใช่ไหมคะคือไม่น่าจะมีความคาดหวังว่าแบรนด์เสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งตัว
ครับ
หรือไลฟ์สไตล์อ่ะจะต้องพูดจะต้องอธิบายจะต้องส่งเสียงอ่ะ เอางี้ในบริบทสังคมไทยพี่ไม่คิดว่ามีคนคาดหวังนะแต่คุณบ๊อบคิดว่า
ครับ อ๋อ อืม
ควรจะมีใช่ไหม
คือมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความคาดหวังจากจากคนอื่นแล้วก็ที่ทำไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาคาดหวังว่า
อืม
เราอยู่ในตำแหน่งที่คนรู้จักแล้วควรจะต้องทำแต่เราแค่รู้สึกว่าในฐานะประชาชนในฐานะคนที่เป็นดีไซเนอร์
อืม
เรารู้สึกว่า เราควร จะต้องส่งเสียงอะไรบางอย่างออกมามากกว่าคือไม่ใช่ไม่ใช่ว่า ทำเพราะคาดหวัง
อื
อืม
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้คุณบ๊อบบอกคือว่า ก็ทำไปก่อนผลก็ค่อยว่ากัน
ใช่ครับเหมือนตอนนี้คือทำโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลเหมือนทำแค่รู้สึกว่า เราต้องทำ เราอยากท
อืมอืม
ำมากกว่าที่คิดว่าเอ้ยทำแล้ว ผลดีเป็นอย่างนี้นะผลเสียเป็นอย่างนี้คือเราไม่ได้คิดเลย เราแค่รู้สึกว่า เฮ้ยเวลาผมแบบบรรยายสอนเรื่องการทำ branding ให้กับมหาลัยหรือให้กับน้องๆเราก็จะบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำแบรนด์ คือการที่เราซื่อสัตย์ ต่อตัวเราเองและตัวแบรนด์
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเรารู้ว่าเราเชื่อความเชื่อของ แบรนด์เราของตัวเราเนี่ยมันคือสิ่งเนี้ย แล้วถ้าเราไม่ทำ แล้วสิ่งที่เราสอนคนอื่นไปเนี่ย มันจะมีน้ำหนักได้ยังไง
อืม
มันก็รู้สึกว่ามันเป็นความ ซื่อสัตย์ของเราต่อตัวเราเองต่อ ต่อแบรนด์ของเราเองมากกว่าที่เราเลือกทำ
ถ้าอย่างนั้นตอนนั้นที่คุณบ๊อบเลือกที่จะพูดประเด็นการเมืองสังคมผ่านสินค้าผ่านแบรนด์ตัวเองเนี่ย
ครับ
มันกำลังจะบอกว่า VAC คืออะไรคะ
มันกำลังจะบอกว่า VAC เนี่ยหนึ่งคือเราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองนะ ว่าเรา ต้องการที่จะบอกให้ทุกคนที่ มีความคิดเหมือนกับเราหรือไม่เหมือนกับเรา ให้หันมามองจุดนี้ดูบ้างจุดที่คน ถูกกดจนที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้ารู้สึกทั้งๆที่ความเป็นอยู่ของเรา มันดีกว่านี้ได้
อืม
แต่มันถูกจำกัดด้วยกรอบด้วยวัฒนธรรมด้วยประเพณีที่ถูกฝังกันลงมาแล้วแล้วไม่กล้าที่จะสงสัยในบริบทพวกนั้น
อืม
เราแค่ต้องการเป็นกระบอกเสียงที่ ที่ให้ให้หันมามองมุมอื่นบ้างว่าเอ้ยต่อให้ VAC สิ่งที่เราต้องการจะสื่อ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ มันเป็นอยู่มันก็ไม่ได้ถูกแล้วมันอาจจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่มองจากหลายๆมุมได้เราแค่ต้องการจุดประกายให้ให้คนเริ่มหันมามองมุมอื่นบ้าง
อืม ในธุรกิจเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกันหรือว่าถูกจัดกลุ่มอยู่ด้วยกัน ไม่มีใช่ไหม
ผมคิดว่าเท่าที่ผมนึกออกไม่มีไม่มีนะครับ แบรนด์เสื้อผ้าที่ ต่อให้ไม่ใช่แค่ streetwear ผู้ชาย
อืม อืม
ผมคิดว่าแทบ น้อยมากน้อยมากที่ พูดถึงประเด็นนี้
ตอนตอนที่ตัดสินใจปรึกษาใครไหมคะหรือแลกเปลี่ยนกับใครไหมหรือว่าตัดสินใจคนเดียวคิดแล้วก็ตัดสินใจเองเลยคนเดียวคะ
คิดแล้วก็ตัดสินใจคนเดียวคือเหมือนตอนที่แบบ brief งานให้กราฟิกของที่ที่ร้าน <laughs> ก็แบบเอาเอาจริงเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ แบบเอ้ยมันแรงคือหลายๆหลายๆแบบที่เราทำออกมามัน
ค่ะ
ค่อนข้างแรงคือเหมือนเราก็ บางคือบางอันก็จะมีซอส แบบ มันก็จะมีความเบาความแรงที่แตกต่างกันอย่างที่พี่ขวัญเห็น
อืม
มันก็จะมีดีกรีว่าในคอลเลกชันนั้นเนี่ยกาลาแลนด์หนึ่งกาลาสอง สาม สี่เนี่ยเราแตะถึงเรื่องอะไรบ้างเราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างมันก็จะมีความ sensitive ที่แตกต่างกันไปแต่ว่าช่วงหลังๆน้องก็คงเริ่ม เริ่มชินแล้วก็เหมือนบางทีก็จะมีแบบอันนี้แม่ง เกินไปว่ะอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามทำให้อยู่ในขอบเขตที่เรา
อืม
โดนฟ้องไม่ได้เอางี้ดีกว่าเพราะบางบางอันคือมันก็โจ่งแจ้งเกินไปว่าแบบเหมือนบุคคลมันมันมันชัดเจนมากเกินไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ก็คือขีดเส้นไว้เป็นเส้นที่ใกล้หมายเรียกที่สุด
ใช่ ที่ไปประมาณนั้น
ทำไมใช่ล่ะคุณบ๊อบ
ก็เราก็คือแบบความคิดมันมันคือแบบนั้นจริงๆว่าเราต้องการทำแบบนี้แล้วเราก็จะดูว่าเราไปได้สุดถึงตรงไหน
อืมอืม
ที่กฎหมายมันจะอนุญาต ก็คือไปประมาณนั้นเลย
แสดงว่าคุณบ๊อบใช้กรอบที่แบบ สุดนะเพราะว่าไม่แสดงว่าไม่ได้คิดถึงไม่ได้คิดถึงเส้นของธุรกิจเลยอะค่ะถูกไหม
อ๋อไม่ในแง่ของธุรกิจไม่ได้คิดเพราะว่า เอาจริงๆต่อให้คือพอเราทำเนี่ยเรารู้แล้วว่า ต่อให้หลายๆคนสนับสนุนแนวคิดนี้จริง
อืม
มันมีน้อยคนมากที่กล้าที่แสดงจุดยืนในสังคมโดยการใส่ เสื้อที่เราออกแบบที่มันชัดเจนขนาดนั้น
อืมอืม
อืม
มีทั้งหมดกี่ drop คะ
โอ้ยผมมีประมาณน่าจะ ห้าหก drop แล้วครับที่ทำออกมาอย่างนารูโตะก็จะมีสอง drop แล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะมี กาลาแลนด์ซีซั่นหนึ่ง สองน่าจะประมาณ ห้าหก drop ครับผม
แล้วผลตอบรับเป็นไงคะในทางธุรกิจ
ก็จะแล้วแต่ก็จะแล้วแต่ว่า
อืม
อย่างนารูโตะก็ถือว่าค่อนข้าง feedback ดีเพราะว่า มันไม่ได้ชัดเจนมากมันไม่ได้มีข้อความ
อืม
อะไรที่ที่มันโจ่งแจ้ง แต่ว่ามันก็จะมีอย่างอย่างตัวเมื่อกี้ที่เป็นตัวสี
สีขาว
สีขาวอันเนี้ยก็จะจริงๆมันจะมีเสื้อเชิ้ตเป็นลายเดียวกันอันนั้นนะจะจะขายค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเป็นเสื้อยืดเนี่ยยังไม่ค่อยกล้าใส่เท่าไหร่เพราะว่าเหมือน
หึ
มันเหมือนอ่านเออมันมันคงเห็นชัดมันมีแบบกิโยตินมันมี
หรอ อ๋อ
อะไรพวกนี้มันมีข้อความที่ที่ค่อนข้างหยาบ
อ๋อในทางธุรกิจเราไม่ได้คาดหวังแล้วก็แต่ว่าถ้าผลของมันเป็นยังไงก็คือมีทั้งดีแล้วก็ ไม่ดีถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากที่เราทำออกมามีคนในธุรกิจเดียวกันหรือว่าเพื่อนฝูงที่สนิทกันเตือนไหมใช้คำว่าเตือนหรือแบบว่าสะกิดคุณบ๊อบไหม
เอาจริงไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบเหี้ยแล้วก็ขำ แบบเหมือนแบบมึงทำมึงกล้าทำด้วยเหรอมึงทำแบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
อืมอืม อืม
แต่ก็แบบไม่ได้ ไม่ได้เตือนไม่ได้เออไม่ได้ใช้ไม่ไม่ได้เตือนครับ
พี่อะค่ะเวลาแบบไปคุยกับใครส่วนใหญ่เวลาขอสัมภาษณ์หรืออะไรก็คนมักจะค่อนข้างกังวลว่าจะมีเรื่องการเมือง แล้วเราก็มักจะแลกเปลี่ยนให้ฟังเสมอว่าแบบสำหรับเรา
ครับ
คำว่าการเมืองควรเป็นคำที่ปลอดภัยมากๆ
ครับ
เพราะเราเป็นเจ้าของเราเป็นคนใช้ มันคือเครื่องมืออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวขนาดที่ว่าเราต้องรู้สึกสบายใจที่จะพูดเรื่องพวกนี้ ใช่ไหมคะแต่ว่าในสังคมไทยหรืออย่างน้อยก็คือเอาแวดวงที่เราเคยติดต่อ ยังไม่ได้เปลี่ยนวิธีมองเรื่องนี้เลย
ครับ
แล้วก็ภาพนี้ยังเป็นภาพที่แบบหวาดระแวงอยู่ โดยเฉพาะในช่วงนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราเราเข้าใจเอาว่าคนพูดเรื่องนี้มากขึ้นซะด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่าก็ยังหวาดกลัวอยู่เมื่อมีสถานะบางอย่าง ของเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ยก็ก็เลยงงว่า
ครับ
มันมันจะแลกกันยังไงทำไม VAC ถึงทำทำไมคุณบ๊อบถึงทำใช่ไหมคะ
ครับ อืม ผมว่ามัน มันพูดยากถ้าเราจะต้องมองถึงเรื่องผลประโยชน์ เป็นเป้าหมายเป็น objective เพราะเราคิดว่าการพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยไม่ว่าในแง่ของบุคคล หรือในแง่ของตัว branding บริษัทเนี่ย
อืม
ณช่วงนี้อย่างที่พี่บอกคือมันมันอยู่ในบรรยากาศที่ เสียมากกว่าได้
ใช่ใช่
อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อืมอืม
แต่อย่างที่บอกไปคือมันเป็นมันมันมันเป็นเหมือนอารมณ์กึ่งกึ่งอุดมการณ์มากกว่าครับเราได้มีโอกาสไปเรียนเมืองนอก เรารู้สึกว่าอเมริกาตอนที่ผมไปเรียนเมื่อตอนมสามกลับรู้สึกว่าแม่งมีความปลอดภัยมีความ พัฒนา มีความเจริญมากกว่ากรุงเทพหรือประเทศไทยณปัจจุบัน ซึ่งเรามองว่าอันนั้นมันคือยี่สิบกว่าปีที่แล้วมัน
อืม
นี่คือสิ่งที่ไม่ปกติแล้วเราก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ประเทศที่ เราอยากให้ลูกเรา โตขึ้นมาหรือใช้ชีวิต
อืม
ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเรา ไม่ทำอะไรสักอย่าง
อืม
ผมว่ามัน มันดูเป็นการ ละเลยเกินไปแล้วมั้งครับ
อืม เป็นภาระหนักเหมือนกันนะ หมายถึงว่าคือไม่ไม่ได้คิดแค่ว่า คือมันจะมีหลายมันจะมีหลายชั้นนะคะของคนที่มีความ
ครับ
รู้สึกร่วมกับการเมืองในช่วงนี้อย่างน้อยก็
ครับ
สี่ห้า ปีนี้แต่จริงๆแล้วมันอย่างน้อยก็ในช่วงเกือบยี่สิบปีแล้วนะที่เรารู้สึกว่ามันพัวพันกับเราทุกคนไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าในช่วง สี่ห้า ปีนี้มัน คือ บางคนอาจจะรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ต้องพูดใช่ไหมคะหรือว่าเฮ้ยเรื่องนี้ ยอมไม่ได้แล้วแต่ว่าของคุณบ๊อบคือลึกไปกว่านั้นอีกใช่ไหมคือมองคือไม่ได้มองตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ไม่ได้มองตอนนี้ผมมองอนาคต
มองว่า หลังจากนี้
ถูกต้อง
แล้วพอหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงเลยทำให้และตอนนี้จะตัดสินใจทำอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
พอพอเสร็จแล้วที่เราตัดสินใจไปเราทำออกไป ไม่ถามในแง่ของการขายนะคะ แต่สิ่งที่แลกกันอะราคาที่จ่ายไปอะมีลูกต่อเนื่องไหมเพราะว่าบางคนที่ออกมาแสดงจุดยืนของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที
ครับ
แต่มันแบบมันมาเป็นระลอกแล้วมันก็จะกระเพื่อมออกไปเรื่อยๆเอ่อ ของคุณบ๊อบเจอขนาดนี้ป่ะคะ
ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้เจอโดยตรง
อืม
อย่างเช่น ไม่ได้มีใครแบบมาขู่ฆ่าเราหรือขู่ทำร้ายเราหรืออะไรพวกนี้คืออย่างมากก็อาจจะเจอที่แบบ
อืม
มาเม้นใน Facebook ของร้านว่าแบบ จะไปเจอที่ร้านมึงพรุ่งนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า
อืม
แต่สิ่งที่เรา เห็นชัดๆแต่แบบไม่ชัดเนี่ยก็คือโอกาสเหมือนทางธุรกิจในการ ทำ collaboration หรือถูกจ้างเป็น
อืม
influencer เนี่ย
อืม
เราคิดว่าน้อยลง เพราะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ เขายังต้องแคร์ คนหมู่มากหรือว่าแคร์สังคมหรือแคร์เรื่องการเมืองอะไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วเขาถ้าเขาเลือกได้เขาคงเลือกคนที่ ไม่มี เสียงทางการเมืองมากเท่าเท่าตัวผม
ซึ่งคุณบ๊อบรู้อยู่แล้วว่า บริบทการทำงานตัวเองจะต้องเจอเรื่องแบบนี้
คือตอนนั้นก็คือจะใช้คำว่ารู้อยู่แล้วก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้คิดไปถึงผลกระทบที่เรา
อืม
จะเจอหลังจากที่เราทำออกไปแต่เราแค่รู้สึกว่าเอ้ยพอเราทำออกไปแล้ว เราเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะก็ก็รู้สึกว่า คือไม่ได้อยากใช้คำว่าผิดหวังเพราะเราก็ รู้อยู่แล้วว่าทุกคนมันก็ ถูก control หรือถูกควบคุมด้วยอะไรบางอย่างคือต่อให้เป็นบริษัทเหมือนเขาก็คงมี direction มาอีกทีหนึ่งว่าไม่เอาแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้หวังหรือ expect ว่าทุกคนจะต้องออกมาต่อสู้เพื่อเพื่ออิสรภาพของตัวเอง
อืม
แต่ว่าผมแค่มองว่าใครทำได้ก็ทำใครทำไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไร ก็จะเป็นประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็ผลที่ผมต้องรับมาก็คือสิ่งที่มาจากการกระทำของผมมันก็มันก็แค่นั้น
อืม
เราก็แค่ต้องสู้ต่อไปเท่าที่เราจะรับไหว
อืม
เท่าที่เราจะรับกับผลเสียหรือการสูญเสียโอกาส ในหลายๆเรื่องได้
จริงๆคำถามที่ น่าจะถามหลังจากนี้ต่อไปก็คือ ถ้าคุณบ๊อบรู้อย่างนี้แล้ววันนั้นจะตัดสินใจทำอย่างนั้นไหมแต่ว่าจะไม่ถามจะถามว่าจะเบากว่าวันนั้นที่เลือกทำปะคะ
ผมคิดว่าไม่อยู่ดีเพราะรู้สึกว่า
อืม
ความรู้สึก ที่สำคัญสำหรับตัวผมเองเนี่ยมันคือ การที่เราตื่นมาในทุกๆวันแล้วเรามองกระจกแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมาในเมื่อวาน เรา ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่หรือเปล่าเราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ถ้าวันนี้ผมทำอะไรแล้วพรุ่งนี้ผมไม่สามารถบอกตัวเองในกระจกได้อย่างนั้นผมคิดว่าผมไม่มีความสุข
อืม VAC วางตัวเองไว้หลังจากนี้ยังไงคะจริงๆถามถึง VAC หรือถามกับคุณบ๊อบก็เหมือนกันแล้วเนาะว่าแบบ
เหมือนกันใช่ครับ
วางวางยังไงเพราะว่า เอ่อ อย่างพี่เคยอยู่ในธุรกิจที่ มันเป็นเรื่องปกติที่จะพูดเรื่องการเมืองแต่มัน
ครับ
ไม่ปกติสำหรับบางเรื่องที่จะพูดต่อให้เราอยู่ในวงการสื่อมวลชนมาใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างอันเนี้ยคือมันมันเป็นธุรกิจหรือว่าแบรนด์ที่พี่คนนอกเข้าใจเอาเองว่าแบบ
ครับ
มันไม่ต้องมีจุดยืนมันไม่ต้องมีคอนเทนต์เรื่องพวกนี้เลยก็ได้อะ ดีกว่าด้วยซ้ำดีแน่ๆหรือเรียนรู้จากบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้จากคุณบ๊อบก็คือว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็บอกไม่น่าเลยบ๊อบ
อ่าถูกครับ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือหลังจากนี้พอมันเปิดตัวแล้วอะ แล้วเราวางวางอนาคตของตัวเองในการทำธุรกิจทั้งๆที่มีจุดยืนแบบนี้ยังไงเพราะว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านของสังคมอะ มันไม่ใช่เรื่องปกติที่คุณจะมีจุดยืน ที่ต่างออกไปจากที่สังคมเชื่อมาตลอด แม้ว่ามันจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านก็ตามมันจะเป็นเรื่องแบบตกใจมันจะเป็นเรื่องแบบอึดอัดใจ
ครับ
มันจะเป็นเรื่องไม่ ไม่สนิทใจไปเลยเพราะมันเกิดแล้วมันเกิดเลยถูกไหมคะแล้ว VAC หรือตัวคุณบ๊อบเองเอายังไงต่อไปหรือว่าก็ขายของปกติไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็ตัดสินใจทำไปแล้วนี่
ใช่ครับคิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่า คือต่อให้เรารู้ว่า ยิ่งทำภาพเรายิ่งชัดแล้วเราจะยิ่งสูญเสียโอกาสอีกหลายๆช่องทาง
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าตราบใดที่ มันยังมี subject มันยังมีหัวข้อที่เรารู้สึกว่าเราอยากพูดถึงเราก็คงทำออกมาอยู่ดีเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวแบรนด์ว่า เราเลือกที่จะพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดเราไม่ใช่เลือกที่จะพูดหรือสื่อเฉพาะสิ่งที่สังคมอยากได้ยินถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ต่างอะไรจากรัฐบาลที่แบบปิดหูปิดตา
อืม
พวกเราจนถึงทุกวันนี้ ผมก็มองว่า
อืม
แบบนั้นมันสนุกกว่า
แปลว่าเตรียมรอ drop ต่อไปได้เลย
ตอนนี้จริงๆก็ก็อยากแต่ว่าเหมือนเราไม่รู้เราจะเล่นอะไรแล้ว
ก็อยากอีก ก็อยาก เล่นไปหมดแล้ว
จนจน เออจนแบบ คือคงต้องรอรัฐบาลทำอะไรแบบโง่ๆเหี้ยออกมาแล้วเราแล้วเราก็ค่อยเอาตรงนั้นมา มาแปลงเป็นไอเดียแล้วก็มานำเสนอต่อ
ก็คือตอนนี้รอคอนเทนต์อยู่ครับ
รอคอนเทนต์ใช่ครับ
อะไรวะเนี่ย อย่างน้อยการเลือกตั้งครั้งหน้าน่าจะสนุกมากนะคะ
ใช่ก็ก็ก็หวังว่าจะได้เห็นอะไร ดีๆ จากในประเทศ ครับ
ครับเห็นอะไรดีๆดีในความหมายว่าดีไหม
ผมว่าก็ก็อาจจะเป็นอะไรที่ คาดหวังไว้แล้วหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์เหมือนกันก็ก็รอลุ้นดูอย่างเดียวครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
พูดแบบไม่เกี่ยวกับแบรนด์แล้วก็ไม่เกี่ยวกับบ๊อบ V.A.C แล้วนะคะเอาทั่วๆไปเหมือนเรานั่งคุยกันคนปกติเหมือนเพื่อนแลกเปลี่ยนกันว่าแล้วตัวคุณบ๊อบเองมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปหรือมันจะมีทิศทางแบบไหนในมุมมองของบ๊อบ
ครับ ถ้าส่วนตัวผมนะแบบจากใจจริงผมคิดว่าไม่เปลี่ยน
เหรอ
ผมคิดว่าไม่เปลี่ยนถ้าถ้าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
อืม
สำหรับผมผมคิดว่ามันยากมาก ถ้าไม่มีการใช้ความรุนแรง
ไม่ใช่ไม่มีคนเชื่อแบบนี้นะคะคือมีคนเชื่อว่ามันต้องแตกหัก
ครับ
มันต้องสูญเสีย
ใช่ครับมันต้องเป็นเรื่องที่มากกว่านี้เพราะไม่งั้นคือถ้าผมเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างบนสุด แล้วแล้วทำไมมีคนมาอดข้าวมีคนมาประท้วง แล้วทำไมกูต้องแคร์เพราะที่ผ่านมาลำบากกว่านี้กูก็ไม่เห็นแคร์
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
มันจะ เปลี่ยนได้ยังไงคือตอนนี้คือพยายามคิดหาวิธีหลายทางมากว่า ถ้ามันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนด้วย อะไรได้บ้าง เปลี่ยนตัว หุ่นชักใยก็สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ก็อาจจะดีขึ้นนิดนึงคืออย่างน้อยประเทศก็อาจจะก้าวไปข้างหน้าได้แต่ว่าทุกอย่างมันก็ อยู่ในกรอบเหมือนเดิมแบบนั้นคนจะยัง โอเคอยู่ไหมหรือทุกคนก็ยัง ยอมที่จะเลือกตัดสินใจ เหมือนสมัยก่อนที่ว่านักการเมือง มันก็จะมีโกงหมดทุกคนแต่คนไหนที่โกงแล้วนำประเทศไปได้ไกลกว่าก็ก็ต้องเลือกคนนั้นเหมือนเป็นตัวเลือก ที่เหี้ยน้อยกว่า อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่รู้จะไปอยู่จุดนั้นอีกหรือเปล่ามันก็
อืม
ก็ก็ยังคิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน
คุณบ๊อบมีหลายมุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมของการเป็นนักธุรกิจ ซึ่งให้สัมภาษณ์เยอะ แล้วก็เหมือนกับให้ความรู้จากประสบการณ์ของตัวเองในการทำงานเยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็จุดยืนของตัวเองก็พูดบ้าง แต่ก็ไม่เยอะนะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีรายการสัมภาษณ์ครับ
ไม่ค่อยเยอะนะอ่า บ้างแต่น้อยมากๆน้อยน้อยมากๆที่จะพูดแบบเหมือนมาขยายความอะแต่พูดแตะบ้าง
ครับ
ทีนี้ในแง่ของตัวบุคคลคนหนึ่งอายุเท่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจผ่านชีวิตส่วนตัว
ครับ
จนกระทั่งแบบแสดงออกสาธารณะในประเด็นที่หลายคนพยายามจะเลี่ยงอ่ะอ่าสิ่งที่เราเรียนรู้ประสบการณ์ทั้งหมดนะตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปไหม และจะเติบโตไปเป็นยังไง
จากการพูดถึงเรื่อง
ทั้งหมดเลยค่ะ ประสบการณ์ชีวิตทำธุรกิจมาทำธุรกิจแบบพูดถึงเรื่องที่ไม่น่าจะพูดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ผมว่าเอาจริงๆคือถ้าคนที่รู้จักผมตั้งแต่เด็กแล้วเขามามองผมตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่เปลี่ยนนะเขาจะบอกผมไม่เปลี่ยนแค่อาจจะโตขึ้นอาจจะสุขุมขึ้นแต่คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าขวางโลกตอนเด็กขวางโลกยังไงที่บ้านบ่นยังไงคนรอบข้างบ่นยังไงตอนนี้ผมคิดว่าเขาก็ยังสามารถใช้คำนี้กับผมได้ว่าคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นพูดตรงๆเหมือนแบบบางบางคนก็จะบอกว่าพูดไม่คิดแต่ผมก็จะรู้สึกว่าเอาจริงลึกๆไอ้ก้อนที่เป็นตัวตัวตนของตัวเราเองหรือแนวคิดของเราเองเนี่ยความที่เราชอบในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองมันมันแทบไม่เปลี่ยนเลย
อืม
เราให้ความสำคัญกับตรงนั้นมาตลอด
อืม
อนาคตผมคิดว่าไม่เปลี่ยนนะครับเพราะเพราะจริงๆคือทำธุรกิจมาเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าจุดอ่อนของแบรนด์ของเราคืออะไรเรารู้ว่า consumer เสพอะไรแบบไหนแล้วที่ผ่านมา VAC ไม่เคยเป็นแบรนด์สำหรับคนหมู่มากคือต่อให้เรารู้ว่านั่นคือช่องทางที่จะทำให้ยอดขายเราดีขึ้นแต่สุดท้ายเหมือนเหมือนเราโกหกตัวเองไม่ได้เราพยายามจะให้แมสขึ้นพยายามจะทำลายกราฟิกหรือพยายามจะ เอ่อ play safe มากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำลายเสื้อที่เราออกมามันก็แบบมันก็จะมีความเยอะของเราอยู่ดีเราก็เลือกลายเสื้อที่มีกราฟิกเยอะๆมีสีสันจัดจ้านทั้งๆที่เรารู้ว่าพวกเนี้ยแม่งขายไม่ค่อยได้แต่มันคือสิ่งที่เราใส่เราเสพเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้แต่ว่าเรารู้ว่านั่นคือมันไม่ใช่ตัวเราแล้วเราจะเปลี่ยนมันก็ไม่ได้คือคือถ้าถามว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็คือเป็นจุดที่เราอาจจะหาหรือพัฒนาตรงกลางระหว่างสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่เราต้องเป็นให้ออกมาโดยที่เราไม่ไม่เสีย identity ของตัวเอง
อืม นี่คือคุยอยู่หน้าห้องที่เลี้ยงแมวอยู่สี่ตัว ไม่ซอฟต์เลยนะคะบ๊อบ <laughs> ขอบคุณคุณบ๊อบวันนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แมวก็วิ่งตบกันอยู่นั่นนะคะ ก็คือตบ ตบกันตบ ตบ ทำไมมาตบกันตอนนี้อะลูก ขอห้าคู่จากสองตู้นี้ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นเรื่องนี้ลองจาก
วันพี
One Piece
ให้เลือกเสื้อทั้งหมดห้าตัวค่ะ ที่จะบอกเรื่องราวความเป็นตัวเองที่สุดค่ะ